สวัสดีครับรายการ GURU Time by thermaltake วันนี้นะครับนาย Audigy นะครับมีอุปกรณ์ชนิดพิเศษสำหรับ CPU Intel Gen 12 นะครับหรือว่า Socket LGA 1700 ซึ่งมันเรียกว่า ตัวลดแรงหนีบ CPU นะครับจำเป็นไหมที่ต้องใช้แล้วมันทำงานยังไงนะครับ มันต่างจากการหนีบซ็อกเก็ตเดิมอย่างไร พร้อมแล้วไปดูกันเลยครับผม มาดูกันครับ อุปกรณ์ชนิดนี้นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ให้ดูกันก่อนเลยนะครับ มันมีหลากหลายรูปแบบมากนะครับ อันนี้เป็น 3D Print นะครับ นี่คือหน้าตาของมันครับผมเป็นแบบนี้ เป็นกรอบแบบนี้เอานะครับ เป็นกรอบหลาย ๆ แบบ ทั้งห่อ CPU ได้แบบนี้ครับผมนี่ เดี๋ยวถ้าใส่ไปมันจะเข้าไปแบบนี้แทน เห็นไหมครับ มันเอาไว้แก้นะครับ แรงหนีบ อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้ครับผม นี่ เป็น Open Frame ขึ้นมาแบบนี้ แล้วมันใช้ยังไงนะครับ และอีกแบบก็ยังมีอีกนะครับ เป็นคล้ายๆแผ่นรองตรงนี้เอาไปใส่กับซ็อกเก็ตฝั่งนี้ พร้อมแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับว่าการหนีบปกติมันเป็นอย่างไรแล้ว มันหนีบแรงยังไงใช่ไหมครับ ที่เขาเป็นเรื่องเป็นราวกันนะครับ ถ้าใครเล่น CPU Gen นี้อยู่ คุณน่าจะทราบกันดีว่าปัญหาแรงหนีบของเมนบอร์ดบางตัวแล้วก็ cooling หรือชุดน้ำและ CPU บางตัวนะครับทำให้มันร้อนขึ้นกว่าเดิมจริง โดยเฉพาะบริเวณตรงกลาง CPU นะครับ ปกติมันหนีบยังไงใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมใส่ลงไปก่อนปุ๊บ CPU Gen 12 บน Socket LGA 1700 นะครับ เดี๋ยวผมขอแกะฝาครอบออกก่อน ตัวหนีบอยู่ตรงนี้ครับผม ที่มันหนีบอ่ะ นี่อยู่นี่นะครับนี่ มันหนีบฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะครับ แล้วมันจะโดนหนีบด้วยซ็อกเก็ตตรงนี้ใช่ไหมครับ ตำแหน่งหนีบคือฝั่งนี้ 2 อันใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมใส่ก่อนอ่ะปุ๊บ ถ้ามองแบบนี้ด้วยตาคุณจะมองไม่เห็นว่ามันกดแรงจนทำให้ CPU เนี่ยแอนนะครับแอนอย่างไรเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ สมมุตินี่เป็น PCB นะครับสมมุติอันนี้แนวตั้งนะครับอันนี้เป็นแนวแบบดูด้านข้าง เวลาซ็อกเก็ตมันหนีบนะครับสองฝั่งนี้ใช่ปะมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ แต่เรามองไม่เห็น นี่ครับ มันจะแอนแบบนี้ พอแอนปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้บล็อกน้ำที่ติดตั้งด้านบนนะครับ เกิดอะไรนะครับ เกิดเป็นรูแบบนี้ครับ แต่เรามองไม่เห็นหรอกนะครับ มันเอ็นนิดหน่อย มันจะกลายเป็นว่าเนื้อตรงนี้จะเป็นซิลิโคนซะส่วนใหญ่ หรือบางคนแกะออกมานะครับ พบว่าเฮ้ยเหมือนกับรอยซิลิโคนเนี่ยมันไม่แนบกับซ็อกเก็ตนะครับ ไม่แนบกับ CPU สักเท่าไหร่ เลยทำให้บริเวณตรงกลางร้อนนั่นเองนะครับ ดังนั้นอุปกรณ์ตรงนี้นะครับ วิธีใส่ก็คือเขาจะแก้เรื่องการหนีบยึดตรงนี้ครับ จะไม่ใช้ละ จะเอาเป็นเฟรมพวกนี้กดทับแทนนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ อย่างรวดเร็ว เอา CPU ออกไปนะครับปุ๊บ เราจะไม่ใช้แล้วนะครับ จุดครอบเดิมนะครับ จะเป็นแบบนี้ บางคนใช้แหวนรองด้านล่างได้นะครับ ใช้แหวนรองด้านล่างได้ ลองตรงไหนเดี๋ยวผมบอกให้นะครับ ยุบนี่ครับ อุปกรณ์ชิ้นแรกถ้าคุณอยากจะหนีบที่เดิมนะครับ อยากจะใช้หนีบที่เดิมอยู่ ไม่อยากใส่เฟรมแบบนี้ใช่ไหมครับ นี่ จะใช้น็อตที่มีความหนาก็ได้ หรือเอาเป็นแผ่นฟิล์มแบบนี้ก็ได้ครับ ก็ติดตั้งลงไปครับ ก่อนแบบนี้ มันมีหลายแบบนะครับ เดี๋ยวผมบอกก่อน ใส่เป็นฟิล์มแบบนี้ให้มันหนาหน่อยนะครับ ให้มันหนาขึ้น หนาขึ้นปุ๊บก็ประกอบลงเหมือนเดิมนะครับ พอตรงนี้มันสูงขึ้น เวลาเรากดหนีบซ็อกเก็ต มันก็จะทำให้แรงหนีบของตรงนี้ครับผม เจ้า plate ตัวนี้นะครับ มันหนีบลดนะครับ ลดแรงหนีบได้ระดับหนึ่ง ก็คือมันจะไม่กดแรงละ แต่มันก็ยังมีแรงกดตรงกลางเป็นหลักนะครับ ดังนั้นตัวที่แก้ได้ดีที่สุดนะครับ ก็คือจะเป็นพวกรูปแบบแบบนี้นะครับ ก็คือไม่มีละ มันจะใช้ร่องกดของมันเองนะครับ แบบนี้ แล้วใช้แรงกดของบล็อกน้ำนะครับ กดลงไปอีกทีนะครับ นี่ใส่ CPU ลงไปปุ๊บ เอาเฟรมครอบ ขันน็อตให้ครบ นี่ครับ อันนี้คือรูปแบบของการใช้เฟรมนะครับ นี่แหละคือเฟรมลดแรงกดนะครับ จากที่ CPU โดนหนีบแบบนี้นะครับ แล้วมันงอ ตอนนี้มันก็จะตรงแล้วนะครับ ก็จะช่วยลดนะครับ การงอของ CPU ได้ดีระดับหนึ่งนะครับ โอเคครับผม และหลังจากนี้นะครับ ผมก็มีผลการทดสอบให้ดูเหมือนกันว่า ใส่ไปแล้วเนี่ยมันจำเป็นไหมมันเย็นลงเยอะหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปดูผลการทดสอบแล้วกันนะครับ ซึ่งบอกไว้ก่อนว่าสเปคที่ทดสอบนะครับ ก็เราจะใส่กับเมนบอร์ด Z690 Aqua OC นะครับ เป็น CPU Intel 12900K นะครับ ผ่ากระดองใส่ชุด Direct Drive แบบนี้นะครับ ทดสอบไปนะ ผล test นะครับ เดี๋ยวมีให้ดูนะ ตามนี้เลย Core min นะครับ core min นะครับ เรามาดูก่อนนะครับ อันนี้เป็นอุณหภูมิ min นะครับ min temp สังเกตไหมครับว่าฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นแถบของ core P นะครับ ถ้าอุณหภูมิในช่วงนะครับ ในช่วงที่แบบ CPU idle อยู่ มองไม่ค่อยออกครับ ระหว่างเฟรมหรือตัวหนีบธรรมดานะครับ จะมองไม่ค่อยออก ตรงนี้นะครับ อ้างอิงไว้ที่ตรงว่า CPU มันผ่ากระดองแล้วนะครับ อุณหภูมิมันอาจจะไม่ถ่างมาก แต่ในกรณีที่เป็น CPU แบบเดิม คุณไม่เคยผ่ากระดองเปลี่ยน Liquid Metal ใส่เนี่ย อุณหภูมิแถวเนี้ยมันจะนะครับถ่างดูนะครับ ชัดเจนกว่านี้ ต่อไปครับผมมาดูเมื่อมีการ full load นะครับมาดู max นะครับ อันนี้คือ max temp นะครับ ค่า max temp max temp เพื่อนๆก็ลองดูแล้วกันครับว่า สังเกตไหมครับ สีฟ้าก็คือตัวที่ใส่แบบกรอบเฟรมนะครับ ผมเรียกว่า direct frame นะครับเป็นเฟรมใส่ลงไป อุณหภูมิ CPU นะครับ ทั้ง Core P นะครับ ฝั่งซ้ายมือทั้ง 8 core เนี่ย มีแนวโน้มครับผมที่มันจะเย็นลงนะครับ มันต่างไม่มาก แต่โดยรวมแล้วมันทำให้เย็นลงก็คือมันเรียบลงนะครับ อุณหภูมิก็เลยแบบเฮ้ยดูดีขึ้นนะครับ ส่วนทางด้าน Core E เห็นไหมครับ อีกฝั่งหนึ่ง ลองดูระนาบนะครับ ปกติเนี่ยถ้าใส่ซ็อกเก็ตเดิมนะครับ อุณหภูมินะครับ มันจะมีบางหัวนะครับ บางช่วงโดดขึ้นไปถึง 51 องศานะครับ พอใช้เฟรมแบบลดแรงกดละนะครับ CPU ไม่แอ่นเฮ้ยอุณหภูมิลงจริงครับผม ต่างกันประมาณ 2-3 องศานะครับ ส่วน Core P ก็อาจจะไม่ต่างมาก แต่โดยรวมนะครับ แนวโน้มนะครับ ผมบอกก่อนเลยว่ามันทำให้ CPU เรียบเสียมากกว่านะครับ ส่วนเรื่องอุณหภูมินะครับ เท่าที่ผมมีข้อมูลนะครับ มีข้อมูลทั่วไปก็คือบางคนนะครับ ประกอบกับชุดน้ำบางรุ่นนะครับ อุณหภูมิใส่กับเฟรมพวกนี้อุณหภูมิก็ลดเยอะ บางท่านใส่แล้วก็ไม่ต่าง บางคนใส่แล้วก็อาจจะร้อนกว่าเดิมนะครับ ซึ่งตรงนี้ต้องพิจารณาดูนะครับว่าเหมาะสมหรือเปล่า อย่างเช่นถ้าใครที่ใช้งานธรรมดาทั่วไปนะครับ ผมบอกว่าคุณไม่ต้องเสียเวลามาเล่นอุปกรณ์พวกนี้นะครับ แต่ถ้าใครเป็นนัก overclock ชอบ overclock ชอบแต่งชอบทำให้ CPU เย็นนะครับ สายแบบแต่งคอมนะครับ ผมบอกเลยว่าอุปกรณ์พวกนี้นะครับ ต้องมีนะครับ ของมันต้องมีนะอ่ะเดี๋ยวดูอีกอันหนึ่งครับ ผล test อันสุดท้ายนะครับ ก็คือ ผมเอาเฉพาะค่า Core P นะครับที่ CPU run ไว้ 5.3 กิกแบบเมื่อกี้แหละ ไฟ 1.35 โวลต์นะครับ แล้วก็ Core E 4.1 กิกนะครับ เอามาเฉลี่ยนะครับ เอามาเฉลี่ยให้ดูปุ๊บ idle เนี่ยไม่ต่างกันเลยนะครับ ดูไม่ออกนะครับ ส่วน Full Load เนี่ยแนวโน้มนะครับผม แนวโน้มดูแล้วยังไงใส่กรอบแบบลดแรงยึดเนี่ย อุณหภูมิมีแนวโน้มที่จะลดลงเยอะ เพราะตรงนี้เป็นอุณหภูมิที่เฉลี่ยทั้ง 8 core นะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยบอกเลยว่ามันจะลงไปประมาณ 1 องศาสำหรับ CPU ที่ผ่ากระดองแล้ว ส่วนตัวที่ยังไม่เคยผ่ากระดองเลยนะครับ ตัวที่ยังไม่เคยผ่ากระดอง ผมมองว่าหลายคนเคย test กันไปแล้ว อุณหภูมิอาจจะต่างขึ้น 5-7 C อันนี้ก็แล้วแต่ชุด cooling ของคุณนะครับ บางตัวนะครับก็เย็นอยู่แล้วคุณก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ส่วนใครนะครับที่ประสบปัญหาตรงนี้อยู่นะครับ แล้วรู้สึกว่าเฮ้ย CPU นะครับประกอบกี่ครั้ง ดึงหน้าสัมผัสออกมาแล้วเฮ้ยเหมือนซิลิโคนตรงกลางมันไม่ค่อยแนบเลยนะครับ นั่นแหละครับ คุณคือผู้ที่ประสบปัญหาเรื่องซ็อกเก็ตมีแรงหนีบสูงไปนะครับ อุปกรณ์พวกนี้ก็อาจจะช่วยนะครับให้คุณลดภาระนะครับ แรงหนีบตรงนี้ไปนะครับทำให้ CPU เย็นขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือเหตุผลที่ว่า อุปกรณ์ลดแรงนะครับหนีบของ CPU Intel Gen 12 ทำไมเขาถึงทำออกมานะครับ ใครที่ชอบ Overclock ก็อย่าลืมแล้วกันนะครับ ของมันต้องมีนะครับ ไปให้สุดแล้วกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้นาย Audigy ก็มีเรื่องราวนะครับ เกี่ยวกับทิปเทคนิคนะครับ การปรับแต่ง CPU นะครับ ของทาง Intel ไว้เท่านี้ก่อน พบกันใหม่เทปหน้าแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ